แล้วบอลไปซื้อที่ไหนมา
หรือยังไงครับ
ไฮเปอร์
เป็นเด็กไฮเปอร์ แล้วหมอเขาแนะนำว่าไงครับ ที่เคยไปหาหมอ
รักษา
ให้ไปรักษา
เพราะเด็กคนนี้ดื้อมากดื้อแบบเอาไม่อยู่
อืม ก็คือการ
จากกรณีบนสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการแชร์คลิปวิดีโอขณะที่เด็กผู้ชายกำลังยืนสูบบุหรี่ไฟฟ้าพ่นควันอยู่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งภายในถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ทำให้มีสมาชิกเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ไปเป็นจำนวนมากจนทราบภายหลังว่าเด็กชายคนดังกล่าวนี้อายุ 11 ปีเมื่อติดต่อสอบถามผู้ปกครองจึงได้ความว่าเด็กชายดังกล่าวนั้นมักจะชอบหลบหนีออกจากบ้านครอบครัวต้องออกตามหาถึงขั้นเคยโพสต์ลงโซเชียลตามหาเด็กนับครั้งไม่ถ้วนตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 20:16 น.วันที่ 25 สิงหาคม นางณัฐมน กิจดำรงกุลหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงรวมถึงผู้ปกครองและตัวเด็ก ร่วมระดมความคิดเห็นหาแนวทางการแก้ไขปัญหาขณะที่ตัวเด็กเองยังมีอาการเครียดและร้องไห้ตลอดเวลาโดยที่ป้าออยนามสมมุติซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของเด็กได้เปิดเผยว่าในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั้นปกติอยู่บ้านก็ไม่เคยเห็นทั้งที่เคยเตือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอันตรายต่อสมองแต่ที่ปรากฏเป็นภาพในคลิปวิดีโอนั้นก็ได้มีการสอบถามน้องซึ่งทราบเพียงว่าซื้อมาจากแม่ค้าภายใน Walking Street แต่ไม่รู้ว่าจุดไหนแล้วก็สงสัยว่าคิดอย่างไรถึงขายให้เด็กอายุเพียง 11 ขวบ ในส่วนของการดูแลนั้นไม่ใช่ว่าทางครอบครัวจะปล่อยปละละเลยแต่ตัวน้องมีอาการป่วยโรคไฮเปอร์แล้วก็จะหายออกจากบ้านเป็นประจำบางครั้งออกตามหาถึงขั้นข้ามวันกว่าจะพบ โดยหลังจากการพูดคุยมีความเห็นตรงกันระหว่างผู้ปกครองกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีว่าจะรับตัวเด็กไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีเพื่อทำการประเมินและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตัวน้องส่วนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาเตรียมลงพื้นที่กวาดล้างจับกุมเอาผิดกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย นอกจากนี้ยังได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา ถึงพฤติกรรมของน้องที่ก่อความเดือดร้อน พร้อมคลิปวิดีโอเป็นหลักฐาน หลังก่อเหตุจุดไฟเผาสิ่งของในห้องน้ำบนรถห้องน้ำของเมืองพัทยา แต่ด้วยความที่เป็นเด็ก ทางเจ้าหน้าที่มีความเมตตาสงสาร จึงทำได้เพียงแค่ว่ากล่าวตักเตือน และให้ผู้ปกครองรับตัวกลับไปอยู่ในความดูแล
มันเป็นเด็กไฮเปอร์
หรือยังไง เป็นเด็ก hyper แล้วหมอเขาแนะนำว่าไงครับที่เคยไปหาหมอ
ใช่ ให้ไปรักษา
ให้ไปรักษา
เพราะเด็กคนนี้ดื้อมากดื้อแบบเอาไม่อยู่อะ
อืม ก็คือการรักษาของหมอนี่เขาให้แม่ทำไงมาครับที่ผ่านมาน่ะ
ที่ผ่านมาต้องเป็นของยาคนพารักษาไม่ใช่หรอก
เขาให้ยามาทานเหรอครับ
ใช่เขามียาให้ทานแค่นั้นแล้วก็หยุดไปเลย
อ๋อหลังๆแม่ได้ไปเอายาไหมหรือยังไงครับ
เพราะเขาไปที่ชัยภูมิอ่ะเราอยู่นี่
อ๋อยานี้ต้องไปรับถึงชัยภูมิ
ใช่
ทราบชื่อยาไหมแม่หรือมีตัวอย่างยาไหมที่ทาน
ไม่มีมาเลย
เหรอเขาให้กินวันละกี่ครั้งครับ
ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะเพราะว่าอยู่กันคนละที่ตอนที่อยู่เอาไปเอากลับไปบ้าน3 เดือนแม่ให้ไปรับ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ยาก็เอาไม่อยู่
เป็นยาอะไรนะแม่เอาใหม่ทวนนี้
ก็บอกยาแก้ไฮเปอร์เลิก มันจะเป็นยาแบบ ทานแล้วมันจะ ความประพฤติจะน้อยลงไป
อ๋อหมายความว่าจะลดการแบบว่ากระโดดโลดเต้นอะไรพวกนี้น้อยลงไปเหรอประมาณนั้นเหรอ
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าลูกตัวเองสูบบุหรี่ไฟฟ้าเงี้ยเหรอ
ไม่ดูดไม่เคยดูดไม่เคย
ไม่ดูดเหรอ แม่ไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคย
แล้วทำไมมีภาพออกไปทางโซเชียลอย่างนั้นครับแม่
ก็ใช่ไงถือว่าตกชี้ให้ดูว่าโทรทัศน์ที่เขาออกว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ดีนะลูก
ครับ
อืม
เนี่ยถ้าดูดไปจะตายเข้าสมองตาย
อืม
ไม่เคยฟัง
ปกติอยู่บ้านแล้วเคยสูบไหมแม่
ไม่
อืม
ไม่เคยเลย
อืม แล้วรู้ไหมว่าน้องเอามาจากไหนอะครับเด็ก
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ถามตำรวจเขาก็บอกว่าซื้อมา แต่เราไม่รู้ซื้อที่ไหนมา
เขาซื้อมาเหรอ
แล้วถามว่าบาร์เนี่ยให้เด็กเข้าไปได้ไง
อืม อืมแล้วคือทำไมน้องไปเดินอยู่คนเดียวงั้นแม่ไม่ได้ดูแลน้องเหรอ ทำงานอยู่เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่ได้ดูแลน้องนะดูตลอดเวลาแต่ถ้าเผลอปั๊บเนี่ยถ้าเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าน้ำมาเขาหาย
อ่า ครับ อ่า คือช่วงเวลานั้นน่ะน้องหายไปจากแม่เหรอ
ใช่ ใช่พอเราเข้าห้องน้ำปั๊บเด็กจะหายเลย
อ๋อแล้วเราก็หาไม่เจอเงี้ยเหรอ
จะหนี ไม่เจอตามไหนก็ไม่เจอไปตามเจอทีงูกิ้งตอนเช้า
อ๋อจะเจอช่วงเช้าอีกทีนึงก็หลังกลับบ้านแล้วเงี้ยเหรอ
หลายวันแล้วถึงจะเจอ
หลายวันไม่กลับบ้านเหรอ
เขาหลบ ใช่เขาหลายวันแล้วเขาหลบอ่ะ
อืมแม่ตามหาน้องบ้างไหม
ตามหาทุกวันอ่ะ
อืมเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาห่วงจะไม่ใช่ลูกเราแต่เราก็รักเหมือนลูกนะ
ครับ
ไม่ใช่เลี้ยงแค่วันสองวัน
อืม รู้สึกไงแม่ภาพออกไปอย่างนี้กับลูก
เห็นก็เสียใจ
อืม
แต่สอนเด็กคนนี้ไม่เอาเรื่อง
อืม
บอกว่าถ้าคราวนี้แม่ไม่ตีนะ อยู่เฉยๆทำไมแม่ไม่ตีล่ะ ก็เราไม่อยากตี
อืม
คือตีไปก็เหมือนเดิมตีไงก็เหมือนเดิมก็ไม่ต้องตีดีกว่า
อืมอันนี้น้องกี่ขวบแล้วนะ
11
11แต่ไม่ปกติทางสมองเนี่ยเหรอ
สมองเขาดีมาก
แล้วเขาเป็นอะไรที่เขาต้องกินยานะแม่
เป็นเด็กไฮเปอร์ไงแต่ว่าแบบ
ไฮเปอร์
ไอคิวเขาสูงมากสูงแบบล้นอะ
อืมครับ
สูงเกิน
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.